เงี้กบ เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกเรดูมีม
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง part ที่ 3 กันแล้วนะครับผมก็ว้าวยอดไปเลยครับผมโอ้โหดูมีมได้แบบแซ่บหลายนะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub และเข้าไปดูเลยครับว่ามันจะตลกแค่ไหนไปกันเลยเกเรโย ตอนเด็กเมื่อได้ยิน intro พี่แป้งซีบิงเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้ตอนเด็กผมชอบพี่แป้งซีบิงมากๆเลยผมดูทุกวันอ่ะเกม Roblox บ้างเกมผีบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพอได้ยิน intro ขึ้นมาทุกครั้งคือแบบ ชื่นใจนะครับผมใครดูพี่แป้งอยู่ในปัจจุบันนี้ถือว่าคุณโชคดีมากเลยครับผม
ฟลิปป๊อปอมยิ้มกลิ่นผลไม้ในกล่องพับเก็บได้สุดเท่พลิกมาพบกับความอร่อยกลิ่นสตรอเบอรี่
โฆษณาตัวนี้คือ ฮะ
blackcurrant และโคลาของฟลิปป๊อปได้แล้ววันนี้
ฟลิปป๊อปไม่เหรอมึง <laughs> ขนมเมงชายแท้ <laughs> ใครกินเลยเป็นชายแท้แน่นอนครับแม้แต่พรีเซนเตอร์เขาก็ยังชายแท้เลยเมื่ออีก3 เดือนจะถึงปีใหม่แล้ว เออว่ะ มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะผมคิดว่าตอนนี้มันกำลังต้นปีนะแต่ว่ามันผ่านไปเร็วมากอะประมาณกี่เดือนนะ9 เดือน 9 เดือนมันผ่านไปไวขนาดนั้นเลยเหรออ่ะฮะดูเหมือนว่าเกมนี้จะเป็นเกม Battlefield 1อะนะ หรือ2ปะ หรือ3อ่ะผมไม่รู้มันน่าจะเป็นเกม Battlefield มั้ง ฮะ เอามีหนีด้วย จบแล้วมึง <laughs> รถถังแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย <laughs> รถถังมันขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ยไอ้นี่ใช้โปรมันแฮกแม่มันแฮกเอ๊ะแมวกินซูชิ
She was a fairy.
โนลอยไปแล้วกินซูชิแล้วกูก็จะกินมึงต่อ
She was a fairy.
ไปแล้วมนุษย์บิน <laughs> แมวกินซูชินี่มันน่ารักดีจริงอันนี้อะไรเนี่ยโยงทั้ง9จุดโดยห้ามยกปากกาขึ้นอ่าฮะจะโยงแบบไหน ห้ามยกปากกา ว้าว <laughs> กูใช้เส้นทึบเลย <laughs> ง่ายนิดเดียวไอ้น้อง <laughs> แค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยนฮะโอ้ดูเหมือนว่านี่มันน่าจะเป็นงานศพนะทุกคนนะ เศร้าเลย อะโย ไอหมอน่าเป็นลมเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวตุยไปแล้วมึงได้ยินเสียงเปิดเบียร์แล้วมึงก็ลุกขึ้นมาชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเจอเจนนี่แบ็คพิงค์นะทุกคน
Holy shit! Is that Jennie?
อ่ะ
Are you Jennie from Blackpink? Oh my god, can I get a photo?
จริงเหรอ เจนนี่ไหมล่ะมึง <laughs> No เจนนี่ เจนี่ตรงไหนวะเนี่ยเจนี่แบ็คพริงอ่ะเจนี่ ดูหน้าเขาเลยแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยมึงทักผิดคนเปล่าวะ <laughs> กำลังจะนอนแต่อะไรอะ ครูบอกว่าส่งงานพรุ่งนี้เรียบร้อย <laughs> นอนไม่หลับ <laughs> ใครที่ยังไม่ทำการบ้านนะครับรีบไปทำการบ้านก่อนที่คุณจะติดศูนย์รมสเอาละครับเรามาฟังเสียงของหมาจิ้งจอกขาวนะครับน่าจะเป็นหมาป่าที่เป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วก็ฟังเสียงมันได้ยากนะครับเรามาดูกัน ชีวิตนี้กูคงโดนหลอกมาเยอะ เอาล่ะนี่น่าจะเป็นงานคอสเพลย์เพลงคุณวะ โน อย่าว่าเรือไททานิก Every night in my dream my see you
Nope.
my feel you <laughs> เฮ้ยความคิดสร้างสรรค์ว่ะคนอื่นแต่งเป็นตัวละครแต่กูแต่งเป็นเรือไททานิกเออว่ะเอาที่หนึ่งไปเลยครับพี่ อะไรนี่กาแฟคืออะไร ลอง <laughs> โน เห็นความทุกข์ของคนอื่นสนุกแล้ว <laughs> โคโค่เมลอนเวอร์ชั่นไหนวะเนี่ยพี่สาวผมมีหลานนะครับแล้วก็เปิดโคโค่เมลอนแต่โคโค่เมลอนเวอร์ชันนี้กูไม่เคยเห็น ครับ <laughs> ครับลูกพี่อะไรอะกล้วยหอมมาแล้วจ้ะ บานาน่า มหาตภัยกล้วยหอม โน <laughs> แค่ร้านกล้วยหอมติดสเล้งชนกับร้านก๋วยเตี๋ยวก็เกิดสงครามขึ้นอย่างนั้นเหรอ กล้วยหอมจะครองโลกนี่อะไรที่มาจาก TikTok แล้วมีพื้นหลังเป็นทะเลแบบนี้ไว้ใจไม่ได้ เฮ้ยนี่มันหอยนี่ ฮะ เคี้ยวไปซีเรียลเลยมึง <laughs> กลมกล่อมมันไฟรสดีให้เดี๋ยวหอยพวกนี้มันต้องแกะข้างในกินก่อนไม่ใช่เหรอวะเคี้ยวซีเรียลเลยเฮ้ย เสียงเข็ดแขวมากๆเลยแงะกบ What the what the what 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 กบมันควรจะโดด มันเดินเหรอ <laughs> ตัวใหญ่เกินกูโดดไม่ได้ <laughs> เฮ้ยมันเดินอย่างนี้จริงเหรอวะกบอะ <laughs> เขาไม่รับแมน <laughs> อย่ายิ้มนะเพื่อน <laughs> กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูต้องยิ้มไม่ได้ตากล้องมันชวนกูยิ้มกูต้องยิ้มไม่ได้ <laughs> คือเอาจริงๆนะเวลาที่เราถ่ายงานส่งอาจารย์กับเพื่อนเราพูดมาอย่างดีเว้ยแต่ว่าเพื่อนมันหัวเราะแค่นิดเดียวแบบงานเสียทั้งระบบอะแบบสวัสดีครับผมชื่อนาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันหายไปทั้งระบบเลยนะเว้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย ฮะ กินน้ำโดยใช้พู่กันเหรอเฮ้ย สถิติโลกใหม่ เดี๋ยวผมจะลองกินน้ำโดยใช้ปากกากันแล้วกันนะถ้าคลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์นะลองดูว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่นะบางคนไม่ถึงหรอกมั้งอะไรเนี่ยพี่ชายคนนี้ได้รับน้ำตราสิงแล้วก็ติดใจเป็นอย่างมาก เอาน้ำสิง <laughs> โด เอาบทสิงเอาน้ำสิง ไอ้นี่บักส้มกับบักแอปเปิลนี่หว่าเคยดูอยู่ตอนเด็กๆอ่ะ
Hey Apple. What? Knife.
เอา อ๋อจุดจบที่ดี <laughs> เดี๋ยวผมลองพากย์ดูดิมันจะเหมือนกับสมัยก่อนที่ผมดูไหมวะเฮ้ยบักแอปเปิลไม่ยัง <laughs> เฮ้ยเหมือนเฮ้ยเหมือนว่า
My name is Peter Parker.
อ๋อ
My name is Penny Parker.
My name is Peter Porker.
สไปเดอร์แมน
My name is Motherfucker.
<laughs> สไปเดอร์แมนเวอร์ชันต่างๆอะไรนะ
My name is Peter Parker.
My name is Penny Parker.
My name is Peter Porker.
อ่าฮะ
My name is Motherfucker.
บนฟ้า ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อกังฟูเป็น no no พญาเสือกู no นางพญานึกไปดูลิง ลิงกู อันแรกอะดูไม่ออกเลยไปดูแรกโอ้อันนี้กระเรียนต่อไปนางพญางูเขียวดูดมามันบอกว่า ต่อไปล่ะอ๋อนี่โปยังพอใช้ได้นะโปยังพอใช้ได้โอ้ย อาลอยมาเจียวตะกแตนกูดูนางพญาเสือดิกูดูว่าหมา ลิงกูแบบ เหมือนกันเป๊ะ อะไรกันวะเนี่ยใครเป็นคนปั้นบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
Hai.
ฮะ
Ce tată, ce? Hai, pune-te aici sus. Hai aici, hai aici pe mână.
เดี๋ยวมันเสียงอีกาเหรอ กามันไปเรียนเสียงรถบรรทุกมาหรือเปล่าวะ
Hai.
เฮ้ยดูดิ
Ce tată, ce?
ยังเหมือนนะ
Hai, pune-te aici sus. Hai aici, hai aici.
ปีกปีกปีก <laughs> เจอกูแน่เด็กแว้นมึงตามหลอกหลอนมึง <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกอีกาหลอนนี่คือคลิปที่จะบอกคุณว่าแมวคือของเหลว อ่ะฮะ กล่องไม่แค่นี้ตัวมันใหญ่กว่า แต่กูเข้าไปได้ เรียบร้อยหลับ เรียบร้อย เฮ้ย มันยังจะมุดเข้าไปอีกเว้ย <laughs> มุดแล้วมุดอีกผมเชื่อเลยว่าแมวมันน่าจะเป็นของเหลวจริงๆนะทุกคนนะจับตัวแมวมันแบบไม่ได้มาเป็นก้อนมันย้วยเลย <laughs> นึกว่าสลาม อะไรเนี่ยโน โน <laughs> นกมาจิกอาหารของโปรดของแซ่บของนัวน่าสงสารป้าคนนั้นยังเลยวะดูใหม่ดิ น่าสงสารป้าคนนั้นดูดิ นกตัวยังเว้มเลย <laughs> ไล่ยังไงก็ไม่ไปเรียบร้อยโดนกินหมดร้านไม่ได้ขายเจ๊ง <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> ไอ้บอยอยากเชื่อสายตา <laughs> ไม่อยากเชื่อสายตาใช่ไหมเจ้าหมากูให้2 เม็ดอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยทำไมมี2 เม็ดดูไหมโอ้ย2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ดมันกินอะไรมันกินน้ำพุก <laughs> บางครั้งหมามันก็ฉลาดกว่าเรานะฮะเราพยายามจะหลอกหมาว่ามีอาหารแค่นี้นะแต่แบบมึงไปแกะอาหารทั้งถุงทั้งเดือนนี่มาให้กูซะมันดูน่าโง่มากินข้าวน้ำกันเด้อไอ
我饭量真的很小的，每餐就吃一小碗米饭就够了。
โอ้ my god โอ้ มันยาวจะหลดเพดานไปเลย กินชาตินี้อิ่มทีชาติหน้าเลย <laughs> โอ้ใครกินข้าวเยอะขนาดนี้เอาถาดใหญ่ๆมันก็ได้ไม่ต้องคนจีนเขาชอบกินข้าวใส่ถ้วยนี่หว่าลืม เอา The Optimus Prime <laughs> The Optimus Prime <laughs> กูไงบ๊อบบวมไม่น้อง แปลงร่าง Optimus Prime แบบเพื่อนงงแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันแปลงร่างเอาเดี๋ยวรถมึงก็แปลงร่างด้วยดีหว่า <laughs> ยังไงเลยคลิปนี้ ฮะ อะไรเนี่ยมีมนี้อยู่ในระหว่างการสร้างไปดูมีมอื่นก่อนไอพี่ <laughs> ไอเดียดีว่ะแบบมีมนี้กำลังสร้างไปดูมีมอื่นก่อนไอพี่ <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะไอเดียดี โอ้ยมะขามแซ่บๆ เอา what ลงไปกินน้ำแล้วเป็นอาหารปลาไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาล่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะและหวังว่ามันจะตลกมากกว่านี้นะครับทำไมรู้สึกง่วงวะเพราะพี่อัดคลิปตอนตี 1ไงไอ้น้องก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเกเรกันทุกคนนะครับ บัตตกาม